สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ทางช่อง Aomy วาไรตี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวแถวปากคลองตลาดนะคะ ดูดอกไม้สวยๆแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนสะพานพุทธนะคะ ไปที่พระปฐมบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่1นะคะ เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันคือครั้งแรก แล้วเดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานพุทธเพื่อที่จะไปฝั่งกรุงธนบุรี แล้วก็ไปเดินเลียบ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปดูโบสถ์คาทอลิกนะคะ แล้วก็ อะไรนะวัดกัลยาไปค่ะตามมาเร็วๆ
ปากคลองตลาด เป็นตลาดดอกไม้ที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงเทพมหานครมีมาช้านาน เปิดตลอด 24 ชั่วโมง เป็นแหล่งซื้อหาดอกไม้ขนาดใหญ่ ผลผลิตของเกษตรกรไทยนะคะ มีทั้งสดทั้งแห้งนานาชนิด ปัจจุบันมีของต่างประเทศเข้ามาขายด้วย อดีตเคยเป็นตลาดค้าปลาขนาดใหญ่ มีเรือบรรทุกสินค้ามาจากท่าจีน และก็คลองมะกอกใหญ่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้ประกาศเลิก แล้วก็ให้ไปขายปลาที่ทางหัวลำโพงแทนจนถึงสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ ตรงกลางตลาด จะมีศาลของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ซึ่งเป็นศาลที่เก่าแก่คู่กับชาวปากคลองตลาด ด้านในจะประดิษฐานรูปปั้นของรัชกาลที่ 1 สันนิษฐานว่าเดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะคะ เคยเป็นพื้นที่ส่วนพระองค์ของท่านมาก่อน ก่อนที่จะมาเป็นตลาด พ่อค้าแม่ค้ามักนิยมมาขอพรให้การค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ วันนี้ที่เรามานะคะเป็นช่วงกลางวัน ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นร้านที่อยู่ ในห้องแอร์เปิดมากนะคะ แต่ว่าร้านที่อยู่ข้างถนนข้างนอกเนี่ยเขาก็มีการเก็บร้านกันบ้างแล้ว เป็นเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะขายทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า ก็จะมีการสลับกันนะคะว่า ช่วงไหนจะขายอะไรสลับกันเปิดนะคะ ร้านสองฝั่งถนนที่ตั้งเรียงรายอยู่ แต่ละร้านก็จะมีดอกไม้ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ สีสันสดใสเลยค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ สวย โอ้ยนั่นก็สวยดอกสเปรย์นู่น สวยมากนี่ดอกอะไรอ่ะ ดูดิเป็นตุ่มๆเนี่ยเห็นไหม สวยมากสวยมาก เนี่ย สีแปลกดีนะ
เราตื่นตาตื่นใจกันมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดินเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านที่อยู่ในห้องแอร์นะ ดอกไม้ก็สวยสดงดงามมากๆเลย น่าจะเป็นดอกไม้ที่นำเข้าจากต่างประเทศหรือเปล่า มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิลลี่ เบญจมาศ ยิปโซ ทิวลิป
ไม่สวยจังอ่ะ ถ่ายเจาะเข้ามาใกล้ๆเลยเนี่ยดอกอะไรเนี่ยสวยมากๆ อันนี้ช่อละ100มันมีดอกไม้อย่างเงี้ยฮะ ดอกกุหลาบสีโอรสสีผสมนี่ก็สวยอ่ะโหนี่แดงกำมะหยี่เลยนะนี่โอ้นี่สวยสวยสวย ดอกทานตะวันก็มี ดูจนตาลายเลยอ่ะ เลือกพอมาดูของจริงเลือกไม่ถูกเลยจะซื้ออะไร
เพราะว่าไม่ได้เรียกมาจดทำไม
อันนี้ดอกจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
ดอกจริง
จริงหมดเลย ร้านเราขายดอกไม้สด
ดอกไม้สดโอ้ดอกจริงนะเนี่ย นี่ทานตะวัน อ๋อดอกจริง อันนี้ก็สีสวยจัง แล้วมาดูตรงนี้ นี่30 บาทดอกอ่ะ อันนี้30 บาท30 บาท อันนี้น่าสนใจ อะไรนะ จริงเหรอ30 บาทจริงเหรอ ดอกคาร์เนชั่นนี่คาร์เนชั่น นี่มันยังไม่บานนะเนี่ย โอ้นี่ก็สวยสีเนี้ย สีสวยจังเลยดอก ดอกอะไรนะจำชื่อไม่ได้แล้ว ว่าเยบิล่า นี่เยบิล่าสีเหลืองก็สวยนะนี่
เลือกตามที่ตัวเองชอบ
เนี่ย สีเหลืองนี่สีแดง โอ้สวยจัง ต้องเอาไปกางใส่แจกันมันถึงจะบานใช่ไหม อันนี้เขาเข้าช่อให้แล้วโอ้โหช่อละ500 600สวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ ค่ะ นึกถึงงานรับปริญญาเลยเนาะ มันไม่แตก ไม่สวยจังเลยดูดิ สวยมาก เข้มม่วงอ่อนโอ้สีม่วงโอ้สวย
อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้ามาเที่ยวที่ตลาดปากคลองแล้วเนี่ยบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นพื้นที่แห่งความสุข ที่ละลานตาไปด้วยมวลหมู่ดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ดูแล้วไปทางไหนก็สดชื่นสดชื่น เดินข้ามจากปากคลองมานะคะ เราจะมาที่ปฐมบรมราชานุสรณ์อนุสาวรีย์รัชกาลที่1ประดิษฐานอยู่ณเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้าฝั่งพระนคร พระบรมรูปหล่อด้วยทองสำริดทรงเครื่องขัตติยาภรณ์ประทับเหนือพระราชบัลลังก์ พระหัตถ์ทรงแตะพระแสงดาบที่วางทอดเหนือพระเพลา ปัจจุบันตรงลานนี้ได้เปิดให้ประชาชน เป็นสวนสาธารณะนะคะ ให้ประชาชนได้มีพักผ่อนหย่อนใจ เป็นลานกีฬา ช่วงเย็นๆเนี่ยคนจะมา
ว้าวเขามาทำอะไรกันสะพานพุทธ
บริเวณนี้กันเยอะมากเลย
คนเยอะมาก
แล้วในบนสะพานพุทธเองนะคะ ประชาชนก็เป็นที่สุดฮิตเลยค่ะ เขาจะมาถ่ายรูปเล่นแล้วก็ชมวิวกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ถ้าใครอยากได้รูปภาพสวยๆแถวสะพานพุทธนะคะ ก็เช็คสภาพอากาศด้วยละกัน แต่ว่าวันที่เรามาเนี่ยดูท้องฟ้าสิคะ ไม่เป็นใจเราเลย แต่เราก็ต้องเดินไปค่ะ เพื่อ ให้สมอยากที่เราอยากมาจริงๆอะค่ะ
ดูแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ เขาจะตื่นเต้นไปไหมเนี่ย เราต้องเก็บภาพนิดนึง เพื่อนๆตอนนี้นะเรามานั่งอยู่บนสะพานพุทธนะคะกลางสะพานเลย เราเห็นวัยรุ่นเขามาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยก็อินเทรนด์กับเขาบ้างแล้วกันเนาะ ด้านหลังของเราก็เป็นสะพานพระปกเกล้านะคะตรงนี้ก็สามารถเดินได้เช่นกัน ตอนนี้เรานั่งอยู่บนสะพานพุทธนะ หน้าเต็มจอเลย ด้านหลังคือสะพานพระปกเกล้าใช่ไหมตรงนู้นน่ะนู่นนู่นนู่น สะพานพระปกเกล้าตรงนั้นก็เดินได้ วิวสะพานพุทธฝนกำลังจะมา โน่นสะพานพระปกเกล้า ตอนนี้นะเพื่อนๆเรายืนอยู่บนสะพานพุทธนะคะเรากำลังเดินอยู่บนสะพานพุทธเลย ยิ่งใหญ่สวยงามมากๆเลยวิวก็ดีดีแต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยท้องฟ้าครึ้มกำลังจะมาเชียวเมฆฝน เดี๋ยวเราจะเดินลงไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นฝั่งของ ที่มีวัดกัลยานะคะแล้วก็จะมี สะพานข้ามเขาเรียกว่าเดินเลียบริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา หมอมแมมอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะลงสะพานพุทธอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่คือฝั่งธน อันนี้คือทางลงฝั่งธนนะเพื่อนๆ ลงมาก็จะเจอวัดประยุรวงศาวาสค่ะเราเคยมาถ่ายแล้วเนาะที่มีการเลี้ยงเต่า อันนี้คือฝั่งทางลงนะ อันนี้คือฝั่งธน เดี๋ยวเราลงสะพานละ เราลงสะพานพุทธตรงนี้นะ เพื่อนๆดูน้ำสิน้ำเยอะมากเลย โอ้ย นี่คือป้ายวัดประยุรวงศาวาสวัดสังตะคูดสะพานพุทธ นี่เรามาเขตพื้นที่ของธนบุรีแล้ว เดินต่อไปก็คือสำนักงานเทศกิจนะคะ ที่เราเห็นเป็นเรือสีเหลืองๆเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ทางเดินริมแม่น้ำเขาเสร็จแล้วนะ เราก็เดินไปเรื่อยๆกัน โบสถ์สังตะคูดวัดกัลยาแล้วกันเนาะ ไม่มีคนเดินเลยมีแต่เราเดิน เป็นทางเดินที่แบบว่า อากาศดีมาก แต่ว่าวันนี้ฝนจะตก โอ้ยต้องอันนั้นท่าเรือท่าวิมานด้วยน่ะ เมื่อกี้เราไปมาตรงปากคลองเขากำลังปิดปรับปรุงเขาบอกว่าปิดไปตั้งแต่โควิด 3-4 ปีที่แล้วนะเพื่อนๆตรงนู้นน่ะเห็นไหม จริงๆสวยนะ แต่ต้องรอดูโฉมใหม่เนาะที่เขาปรับปรุง
ทางเดินบริเวณนี้นะคะมันมีความหลากหลายมากๆเลยค่ะใครๆก็มาเดินเที่ยวเดินเล่นได้แล้วก็มีคนเนี่ยปั่นจักรยานนักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยก็ปั่นจักรยานได้นะคะ
ชุมชนวัดประยุรวงศาวาสเดี๋ยวจะพาเดินไปตามริมน้ำตอนนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะ
สภาพของสะพานนะแข็งแรงแล้วก็มีไฟส่องสว่างตลอดเส้นทางเลย กลางสะพานเขาจะมีจุดชมวิวให้มองสะพานพุทธได้ด้วยค่ะ
นี่ไงวัดประยุรวงศาวาสนี่คือท่าน้ำของวัดประยุรวงศาวาส
เราเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมองวิวได้รอบทิศไกลๆ เราจะมองเห็นวัดอรุณได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่สะพานที่จะไปวัดประยุรวงศาวาสแล้วก็โบสถ์ซังตาครูสนะคะ แล้วก็จะมีบ้านเก่าวินเซอร์ แล้วก็จะเดินไปถึงนู่นเลยวัดกัลยา สะพานตรงนี้เขาจะมีป้ายสัญลักษณ์บอกแบบนี้นะคะว่าข้างหน้ามีอะไรบ้าง เห็นไหมคะเพื่อนๆวิวทิวทัศน์สวยงามแต่ว่าบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ตรงนี้เราจะเดินต่อไปจนถึงวัดกัลยานะคะ แต่ว่าระหว่างทางจะมีบ้านโบราณที่เป็นที่ท็อปฮิตที่ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะต้องมาเก็บภาพตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นภาพบ้านวินเซอร์มั้งเนี่ย เป็นบ้านโบราณค่ะเพื่อนๆหลังนี้เลย อ๋อเขากำลังจะ renovate เหรอ ใช่ค่ะเพื่อนๆบ้านหลังนี้ เป็นบ้านโบราณบ้านวินเซอร์นะคะ อยู่ในชุมชนกุฎีจีนค่ะ บ้านที่เราเห็นคือบ้านวินเซอร์ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่จะไปศาลเจ้าเกียนอันกงนะคะ ตรงนี้คือศาลเจ้าเกียนอันกงค่ะ ตรงนี้คือศาลเจ้าเกียนอันกง ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ โอ้ช่วงนี้เขามีเทศกาลกินเจ เขาจะให้เราถ่ายหรือเปล่า ถ่ายได้แต่เฉพาะข้างนอก เราก็ได้เดินมาจนถึง ชุมชน วัดกัลยากันแล้วนะคะ เขาทำอะไรกันนะวันนี้ข้างหน้า วัดกัลยาข้างหน้าก็จะมีเรือโดยสารลำเบ้อเร่อเลยจอดอยู่ ที่เราเห็นไกลๆนั่นก็คือเจดีย์วัดอรุณนะคะ วัดกัลยา ตอนนี้เขากำลังบูรณะอยู่ พระวิหารหลวงพ่อโตรู้สึกว่ากำลังจะบูรณะนะเพื่อนๆ เขากำลังทำ เขากำลังบูรณะ